เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ส้มยอดกระเทียมหูหมูเฮา อีก 3 มื้อ เดี๋ยวยายติ๋มเอามาชิมให้เบิ่งเด้อจ้า แซบนัวครัวยายติ๋ม สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้มหูหมูจ้า วันนี้จะทำเมนูพิเศษนะคะ พิเศษอะไร พิเศษกระเทียมป่าค่ะ กระเทียมป่าดองใส่หูหมูนะคะ หลายๆ คนถามยายติ๋มว่า คั้นส้มผักกะหล่ำ ต้นหอมหรือว่ากระเทียม ใส่ตีนหมูได้บ่ ใส่หูหมูได้บ่ ยายติ๋มก็เลยบอกว่าใส่ได้จ้า ใส่แทนกันได้จ้า ใส่แทนตีนงัวจ้า วันนี้ยายติ๋มก็จะมาทำให้ดูนะคะ ว่ามันใช้ได้แน่นอนค่ะ หูหมูอันนี้ยายติ๋มก็ต้มจากหม้ออบแรงดันนะคะ ต้ม 15 นาที จนจะเปื่อยเลยค่ะ 15 นาที ยายติ๋มก็กำลังจะหั่นนะคะ ยายติ๋มสิพาเฮ็ดแบบง่ายๆ เด้อจ้าพี่น้อง บ่หาตีนงัวจ้า ตีนงัวตีนควายมันหายาก ยายติ๋มก็สิเอาหูหมูแทนเด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดกะเฮ็ดได้จ้า หูหมูตีนหมูทำได้จ้า แทนตีนงัว ตีนวัว ตีนควายได้นะคะ พี่น้องขา เดี๋ยวยายติ๋มจะทำให้ดูวันนี้นะคะ ยอดกระเทียมดอง ใส่หูหมูนะคะ เมนูแปลกของยายติ๋มค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็สิมีเกลือ น้ำตาล ผงชูรส รสดีจ้า แล้วก็ใส่ข้าวนำพี่น้อง แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวสวยด้วยนะคะ ให้มันเปรี้ยวเร็วๆ ค่ะ เฮาก็มาเริ่มคั้นกันเลยจ้าพี่น้อง ใส่เกลือนะคะ ใส่ถุงมือก่อนจ้า คั้นส้มผักกระเทียมจ้าพี่น้อง ใส่หูหมูนะคะวันนี้ เมนูแปลกๆ ของยายติ๋มจ้า เฮาก็คั้นเอาน้ำขิวมันออกพี่น้อง เฮาคั้นได้แบบนี้ละ ยุบๆ ลงจักหน่อยแล้วเฮาก็ไปล้างน้ำจ้ะ วันนี้มีคนจับกล้องให้นะคะ <laughs> เราคั้นมันยุบแบบนี้แล้ว เราก็พอนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างน้ำออกค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มก็จะเอาไปล้างจ้า น่ากินไหมคะ ขนาดยังไม่เสร็จก็ยังน่ากินนะคะ พี่น้อง เฮาก็เอามาล้างจ้า ล้างบีบน้ำมันออก บีบน้ำเขียวๆ อันนี้ออกพี่น้อง มันจั่งสิบ่ขิวบ่หืนจ้า มันจะได้ไม่เหม็นเขียวเขียวนะคะ ถ้าเราไม่ล้างออกมันจะเหม็นเขียวค่ะ ผักดองเรามันก็จะไม่อร่อยนะคะ ปั้นน้ำออกพี่น้อง ยายติ๋มสิล้างสองน้ำจ้า พี่น้อง ยายติ๋มสิใส่น้ำตาลไปปั๊บจ้า เกือบช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็จะใส่รสดีนะคะ รสดี 1 ช้อน ผงชูรสด้วยค่ะ เกลือ บ่ได้ตวงเด้อจ้า ซิมเอา ซิมแซ่บไผแซ่บมันนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ยายติ๋มสิใส่ข้าวนำเด้อจ้า ใส่ข้าวให้มันส้มพี่น้อง แล้วเราก็จะมาคั้น แล้วเราก็จะชิมดูนะคะ ว่ามันจะออกมาในรสไหนนะคะ ใส่ข้าว คั้นข้าวใส่ให้มันเป็นเร็วๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็เอาน้ำซาวข้าวลงเลยเด้อจ้า น้ำซาวข้าว เดี๋ยวเราก็มาชิมดูก่อนนะคะ ชิม จืดพี่น้อง จืด ใส่เกลืออีกจ้า เหมือนมันไม่พออะไรเลยนะคะเนี่ย เหมือนมันจืดไปหมดเลย รสดีอีกนิดนึงนะคะ น้ำตาลอีกหน่อย พี่น้อง ยายติ๋มก็สิใส่หูหมูเลยจ้า ที่ยายติ๋มพาใส่หูหมูมันจั่งสิได้หาง่ายพี่น้อง บางคนอยากเฮ็ดก็สิได้หาวัตถุดิบง่ายหั้นนะ แต่ถ้าเอาตีนงัวนี่มันสิหายากพี่น้องเอ้ย บางคนอยากเฮ็ดกินลองเบิ่งหั้นนะพี่น้อง บางคนอยากจะลองทำกินจะได้หาวัตถุดิบได้ง่ายนะคะ หูหมูตีนหมูจะหาง่ายนะคะพี่น้องค่ะ ยายติ๋มเอาแบ่งอันนี้ ยายติ๋มบ่ใส่ตีนหมูตัวนี้ แบ่งออกอันนึงจ้า แล้วเราก็มาใส่ แล้วเราก็เอากระปุกมาใส่นะคะ ใส่กระปุกไว้ค่ะ โห มีแต่หูล้วนๆ เลยพี่น้องจ๋า เทลงเลยจ้า ลวก ข้าวเหลือนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่จ้าพี่น้อง มาดูใกล้ๆ นะคะ หูหมูล้วนๆ เลยค่ะ นี่จ้ะ หูหมูล้วนๆ เลย อีก 3 วันกินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว 3 วันยายติ๋มจะมาชิมให้ดูนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะพี่น้องค่ะ ปิดฝา ปิดฝาไว้อีก 3 วัน เราค่อยมาเปิดดูค่ะ อันนี้ยายติ๋มบ่ได้ใส่หูหมูเด้อจ้า ทำสองอย่างนะคะ แบ่งออก ไม่ใช่ทำ <laughs> แบ่งออกเป็นสองกระปุกจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ส้มยอดกระเทียมหูหมูเฮา อีก 3 มื้อ เดี๋ยวยายติ๋มเอามาชิมให้เบิ่งเด้อจ้า แล้วก็อันนี้ยายติ๋มไม่ใส่หูหมูนะคะ จะกินแบบธรรมดาค่ะอันนี้ ครบ 3 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวยายติ๋มก็จะมาชิมให้ดูค่ะ ส้มกระเทียม ส้มหูหมูค่ะจ้า น่าอร่อยไหมคะ ครบ 3 วันแล้วจ้า เดี๋ยวยายติ๋มก็สิซิมให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ชิมหูหมูก่อนนะคะ เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ แซ่บ ชิมผักให้ดูนะคะ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ เดี๋ยวยายติ๋มจะชิมอันที่ไม่มีหูหมูนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ แซ่บพอดีพี่น้องเอ้ย ส้มพอดี ปล่อยลอย อันที่ใส่หูหมูเด็ดมากเลยค่ะพี่น้องขา อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยแบบนี้เลย เยี่ยมเลยค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บ บ่ผิดหวังจ้า หาตีนงัวตีนควายบ่ได้ เฮาก็ใส่ตีนหมูแทน หรือว่าใช้หูหมูแทนนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ยายติ๋มจะไปกินข้าวกับส้มหูหมูค่ะ ส้มยอดกระเทียมหูหมูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ